ราดหน้าจ้า ราดหน้าหมี่กรอบเด้อค่ะเด้อ ทอดใหม่ๆ ใหม่สดทุกมื้อค่ะ ค่ะ หมูหมักนิ่มๆ ค่ะ หมูหมักนิ่มๆ เด้อจ้าเด้อค่ะ แซ่บ ปรุงใส่น้ำตาล พริกป่น น้ำส้มเนาะจ้า ค่ะ อร่อย อร่อยเด้อจ้า จ้า ค่ะ มาได้เด้อ มาได้ มาได้ มากินกับป้ากะปี มากินกับป้าตุ้ยกะปีเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ราดหน้าจ้า ราดหน้าหมูหมักค่ะ เส้นหมี่กรอบ